ขั้นตอนการใช้บัตร G Card ชำระค่าน้ำค่าไฟ สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนการใช้บัตร G Card ชำระค่าบริการค่าน้ำและค่าไฟ สามารถทำได้ดังนี้ครับ 1. เข้าสู่แอปพลิเคชันชำระค่าน้ำและไฟ ในตัวอย่างนี้จะสาธิตการใช้แอปการประปาเป็นตัวอย่างนะครับ หากท่านใช้งานแอปพลิเคชันอื่น ๆ ก็สามารถทำตามได้ โดยสังเกตชื่อเมนูและปุ่มบริการที่คล้ายกันครับ 2. เลือกเมนูชำระค่าน้ำ 3. ตรวจสอบยอดค่าน้ำและค่าไฟที่ต้องชำระของท่าน และเตรียมเงินในบัตร G Card ให้เพียงพอสำหรับยอดการชำระของท่าน หากยอดเงินในบัตร G Card ไม่เพียงพอต่อการชำระเงิน ให้ดำเนินการเติมเงินเข้าบัตรด้วยคะแนน Big Point ผ่านเมนูเติมเงินเข้าบัตร เพื่อใช้สำหรับค่าน้ำ 4. เลือกวิธีการชำระเงินด้วยเครดิตการ์ด บัตร G Card รองรับการใช้ชำระได้ทั้งสองรูปแบบ ชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสและ 2C2P 5. กรอกรายละเอียดการใช้งานบัตร G Card ของท่านให้ถูกต้อง ดังนี้ครับ กรอกหมายเลขบัตร 16 หลัก กรอกวันและปีที่บัตรของท่านหมดอายุ กรอกเลข CVV เลข 3 หลักที่อยู่ด้านหลังบัตรของท่าน กรอกชื่อนามสกุลที่อยู่บนบัตร กรอกข้อมูลติดต่ออีเมล และเบอร์โทรศัพท์ของคุณ 6. โปรดทำเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อยอมรับเงื่อนไขการให้บริการ จากนั้นจึงกดปุ่มจ่ายบิลทันที 7. ตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินให้ถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นกดปุ่มยืนยัน 8. ระบบจะทำการตรวจสอบการชำระเงินผ่านบัตร G Card ของท่าน จากนั้นใส่รหัส OTP ที่ได้รับทางข้อความโทรศัพท์ของท่าน เพื่อยืนยันการใช้งานบัตร แล้วกด Submit 9. การชำระเงินของท่านเสร็จสมบูรณ์ และจะมีข้อความแจ้งเตือนการทำรายการสำเร็จผ่านไลน์ของ BIGBOT ครับ หากติดปัญหาการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ผ่านทางเมนูช่วยเหลือในแอปพลิเคชัน BIGBOT AI หรือติดต่อโดยตรงผ่าน Line @BigBot Service ขอขอบคุณที่เลือกใช้บริการบัตร G Card ครับ